สวัสดีครับอยู่กับผม วี หกล้อซิ่งครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปขออภัยนะครับพี่น้อง ไม่ค่อยว่างครับผมช่วงนี้ นี่ครับผม วิ่งปากบ่อกันเลยครับผมใกล้ๆครับ วันนี้อยู่กับเจ้าโกเบโก เอช เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับขีดแปด นะครับนวลรถด่วนครับผมไปแล้ว งานปากบ่อครับ ใส่ดินคุณภาพครับผมทีมงานนี้สุดจัด สวัสดีครับเสี่ยป๋องครับ <laughs> สีทองมีสองคันครับบอลทองครับ นี่ผมเจ้าซีรีส์ห้าร้อยครับ ซีรีส์ห้าร้อยอู่พอโรงช่างนะพี่น้องนะ โอ้ โอ้ทางเริ่มเหนื่อยแล้วพี่น้องครับ นี่ครับทางเริ่มเหนื่อยแล้วครับ ครับอยู่กับทีมงานโชคนี่ที่เหมือนเดิมครับ ทีมงานผมเองครับ นี่ครับเทตรงนี้เลยครับผมนี่ ขึ้นมาเทตรงนี้นะครับปากบ่อนะพี่น้องนะ ดินนี่ค่อนข้างเหนียวนะดูทรงแล้วติดกระบะแน่นอนครับ เพราะว่า ขุดแค่นี้น้ำออกแน่นอนผมว่า ขุดอีกแน่น้ำออกแน่ครับดูดูจากลักษณะการดินแล้วครับ เจ้าของอยากได้คูสระใหญ่เราก็จัดให้ครับขอให้บอกครับ ทีมงานเราจัดให้ โอ้น้ำออกแล้วครับยังขุดไม่ถึงไหนยังขุดไม่เท่าไหร่เลยครับพี่น้อง ดินนี่ค่อนข้างชื้นครับครับน้ำออกเลย ขุดไม่เท่าไหร่น้ำออกครับผมดินนี้ ลั่นแน่นอนบอกได้คำเดียวครับ พอลั่นลั่นไปอยู่กับเจ้าสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี หมดแล้วครับ วิ่งสองทีมครับวันนี้ เจ้าแคทสามหนึ่งสาม วิ่งงานเที่ยวครับอยู่อีกที่หนึ่งครับ ไปครับ เจ้าซีรีส์ห้า โอ้ฟรีแล้วครับล้อฟรีเลย โอ้สบายสบายเลยครับ สุดจัด นะครับถึงแล้วครับเจ้าร็อกครับ เจ้าร็อกกี้สีบอลทองครับกับเดก้าครับเดก้าอูสงวนศักดิ์ครับ เร่งนิดเดียวครับผมเจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ย เร่งนิดเดียวค่อนข้างเร็วนะ เร่งประมาณครึ่งหนึ่งมั้งเนี่ย ไปได้ครับ เราดูครับทางเนินๆครับตอนนี้ สบายๆเลยครับพี่น้อง โอ้เริ่มเนินหน่อย โอเคตรงนี้เลยครับใกล้ๆนะครับสามคันเอาอยู่ครับ โอ้สวยงามจริงครับเดก้าสีบอลทองครับอูสงวนศักดิ์ โอ้มุมนี้ค่อนข้างหล่อจัดนะ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม จบกับคันนี้เลยครับผม ฝากกดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ ไม่ค่อยลงคลิปบ่อยก็ขออภัยนะครับผม จัดไปเน้นๆนะพี่น้อง โอ้ฟรีล้อเลยครับฟรีล้อเลยครับ เปิดยางออกตัวเลยครับคันนี้สุดจัดเลย